สวัสดีครับ สวัสดีสู่ผู้สู่คนเด้อครับผม สู่มันเลย เอากะ มันบ่ได้ไปร้องอยู่เทิงเวทีเนาะ บ่ได้ขึ้นเวทีก็มาขึ้นหน้าจอนี่แหล้ว ถ่าก่อน ดีครับพี่เขต สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับผม วิธีบอกเลิกที่แนบเนียนก็คืออยู่ซื่อๆ บ่ต้องเว้าอิหยัง แค่เฮ็ดทุกอย่างให้ตรงกันข้ามกับตอนที่ฮักกันใหม่ๆ มาเล่นน้ำส้ม เลี้ยงเนื้อย่างบ่ สิเลี้ยงเนื้อย่างบ่ สิได้ไป วิธีบอกว่าเซาฮักกันก็คือน้องอยากเฮ็ดหยังก็ได้ ใส่ใจทุกคนบนโลกออนไลน์ แต่คนที่อยู่ไกลๆ เหมือนเหงาอ่ะ ก็เหงานั่นล่ะ ให้จบเพลงนี้ได้ส่ำนั้นล่ะ ขอเพลงแหน่เด้อ มื้อนี้ขอเด้อ <laughs> สุดได้อีก พ้อกันอีกแล้ว หายเหงาเลย โอ้ ครับผม มันมาอีกแล้ว มาแล้วเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม มาวิธีบอกลงบอกเลิก ขอซุมื้อแท้เด้อ ปานคนอกหักแท้ สวัสดีลูก สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆ คนเลยนะครับผม เต้นให้ดูหน่อย เหงาแหละดูออก <laughs> พูดอย่างกับตัวเองไม่เหงา ถ้าไม่เหงาก็คงไม่เข้ามาดูหรอกนะซี กินข้าวไป ยังครับผม ยัง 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 ขอเพลงแต่เมื่อวานยังบ่ฟังเลย <laughs> อ้าว พ่อน้องเม็กมาดูอีกแล้วนะครับ สวัสดีพ่อเม็กนำ มาเบิ่งแต่พ่อลูกมันไปไส ฮะ ลูกพ่อไปไหนพ่อ มันไปไสหมอนี่ ป๊าด เพราะว่าบ้านนี่เด้อ บ้านทะลีตัว รู้จักอยู่บ่ แพ้นก แก้มเริ่มออกแล้วอ่ะ อ้วก ไม่ออก บ่ออกเดี๋ยวมันก็ส่ำเก่ามันหั่นล่ะ ขอแต่เสียง ขอแต่เสียงได้ บ่เห็นหน้าดูแล้ว <laughs> เอาอีหลีบ่ <laughs> เอา สิไปเอาแต่เสียงก็ได้ บ่ต้องเห็นหน้าก็ได้ ว่าจั่งซั้น คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ ที่หนึ่งไม่ไหว ฉันเต็มใจขอเป็นแค่ที่สอง หนึ่งคือหึงเมื่อใครใกล้เธอ สองคือเพ้อเวลาห่างกัน เพลงป๋าเอกซิงเกิลใหม่มาลัย1,100ต้องบอกก่อนว่ามาลัย1,100เนี่ยใครให้ ถ้าบอกปุ๊บให้จริงเนี่ยลองให้ฟังเลยนี่ ลองให้ฟังเลยเลยนะเพลงรู้ไหมป๋าเอกเนี่ย ให้เลยให้เลยเดี๋ยวจัดให้เลย บอกเราเด้บอกเรากลับขึ้นมาได้ขึ้นคำมาได้เด้ เสีย <laughs> รวยใช่ปะได้ครับ รวยค่ะช่วงนี้ <laughs> บอกกดไลค์แต่กด รักได้บอกดรักได้แต่ว่ากดแช่ห้อง <laughs> เสื้อเป็นอย่างเสื้อเป็นอย่างเอาสวัสดีเพื่อนเน็กด้วยนะครับผม แล้วสิให้เว้าเอียงเว้าเอียงเฮ็ดได้แค่เป็นผู้ฟังที่ดี ฮักเจ้าเพียงใดยังย้ำความจริงว่าตอนนี้เจ็บอีหลีอ้ายบ่มีความหมายแล้วสิให้เว้าเอียงเพื่อเอียงถ้ามันบ่เฮ็ดให้เจ้าเปลี่ยนใจ โตปัญหาที่น้อง